ราชกุมาร เหล่านั้น ครั้นบวชอย่างนี้แล้ว แสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐฝ่ายสันติ ชนิดที่ไม่มีอะไรยิ่งกว่า ได้เข้าไปหาอาลาละดาบสผู้กาลามาโคตถึงที่สำนัก แล้วกล่าวว่า ท่านกาลมะ เราอยากประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้ด้วย ราชกุมารครั้นเรากล่าวดังนี้แล้ว ท่านกาลาละผู้กาลามาโคต ได้กล่าวว่า อยู่เถิดท่านผู้มีอายุ ธรรมนี้เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ถ้าบุรุษเข้าใจความแล้วไม่นานเลย คงทำให้แจ้ง บรรลุได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองทั่วถึงลัทธิของอาจารย์ตน ราชกุมารเราเล่าเรียนธรรมนั้นได้ฉับไวไม่นานเลย ราชกุมารเรานั้นกล่าวได้ทั้งญาณวาทและเถรวาท ด้วยอาการมาดว่า ท่องด้วยปาก และด้วยเวลาชั่วที่เจรจาตอบตลอดกาลเท่านั้น อันหนึ่งเราและศิษย์อื่นๆปฏิญญาได้ว่าเรารู้เราเห็นดังนี้ ราชกุมาร ความรู้สึกเกิดขึ้นแก่เราว่า อาลาละผู้กาลามาโคต ได้ประกาศให้ผู้อื่นทราบว่า เราทำให้แจ้งธรรมนี้ ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วแลอยู่ ด้วยคุณสักว่าศรัทธาอย่างเดียวก็หาไม่ได้ ที่แท้อาลาละผู้กาลามาโคตคงรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งธรรมนี้เป็นแน่ ราชกุมารครั้งนั้น เราเข้าไปหาอาลาละผู้กาลามาโคตถึงที่อยู่ แล้วกล่าวว่า ท่านกาลามะ ท่านทำธรรมนี้ให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วและประกาศได้เพียงเท่าไรหนอ ครั้นเรากล่าวอย่างนี้ อาลาละผู้กาลามาโคต ได้ประกาศให้รู้ถึง อากินจัญญายตนะแล้ว ราชกุมาร ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ศรัทธาวิริยะสติ สมาธิปัญญา จักมีแต่ของอาลาละผู้กาลามโคตผู้เดียวก็หาไม่ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเราก็มีอยู่ อย่างไรก็ตามเราจะตั้งความเพียร ทำให้แจ้ง ธรรมที่ท่านกาลามะประกาศแล้วว่า เราทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลอยู่ดังนี้ให้จงได้ ราชกุมาร เราได้บรรลุ ทำให้แจ้ง ซึ่งธรรมนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ฉับไวไม่นานเลย ราชกุมาร ครั้งนั้น เราเข้าไปหาอาลาละผู้กาลามาโคต ถึงที่อยู่ แล้วกล่าวว่า มีเท่านี้หรือที่ท่านบรรลุถึง ทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วประกาศแก่ผู้อื่นอยู่ เท่านี้เองผู้มีอายุ ที่เราบรรลุถึง ทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศแก่ผู้อื่นอยู่ ท่านกาลามะ แม้เราก็ได้บรรลุ ทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เพียงเท่าด้วยปัญญาอันยิ่งเองถึงเพียงนั้นเหมือนกัน ราชกุมาร อาลาละผู้กาลามาโคตได้กล่าวกับเราว่า ลาภของเราแล้วท่านผู้มีอายุ ท่านผู้มีลาภของเราแล้วท่านผู้มีอายุ เราได้ดีแล้ว ท่านผู้มีอายุ มิเสียแรงที่ได้พบเพื่อนร่วมพรหมจรรย์เช่นกับท่าน ผู้ทำให้แจ้ง ธรรมที่เรารู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แม้เราก็ทำให้แจ้ง ธรรมที่ท่านทำให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งเองนั้นอย่างเดียวกัน เรารู้ธรรมใด ท่านรู้ธรรมนั้น ท่านรู้ธรรมใด เรารู้ธรรมนั้น เราเป็นเช่นใด ท่านเป็นเช่นนั้น ท่านเป็นเช่นใด เราเป็นเช่นนั้น มาเถิดท่านผู้มีอายุ จะปกเราสองคนจักช่วยกันปกครองคณะนี้ต่อไป ราชกุมาร อาลาละ ผู้กาลามาโคต ได้ตั้งเราผู้เป็นศิษย์ ให้เสมอด้วยอาจารย์แล้ว ได้บูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่ง ราชกุมาร เมื่อเราได้เสมอด้วยอาจารย์ ได้การบูชาที่ยิ่งดังนั้น ได้เกิดความรู้สึกนี้ว่า ก็ธรรมนี้ จะได้เป็นไปพร้อมเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัด เพื่อรำงับ เพื่อสงบ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อรู้พร้อม เพื่อนิพพานก็หาไม่ แต่เป็นไปพร้อมเพียงเพื่อการบังเกิดในอากินจัญญายตนะภพเท่านั้นเอง ราชกุมาร ตถาคต เมื่อเห็นโทษในสมาบัติทั้งเจ็ด จึงไม่พอใจในธรรมนั้น เบื่อจากธรรมนั้นหลีกไปเสีย เรานั้น เมื่อหลีกจากสำนัก อุทกะผู้รามบุตรแล้ว แสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐฝ่ายสันติ ชนิดที่ไม่มีอะไรยิ่งกว่าตามลำดับ หลายตำบลในมคธรัฐ จนบรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พักแรมอยู่ณตำบลนั้น ณที่นั้น เราได้พบภาคพื้นรมณียสถาน มีชัดป่าเย็นเยือกแม่น้ำไหลใสเย็นจืดสนิท มีท่าน้ำราบเรียบเป็นอันดีน่าเพลินใจ มีบ้านสำหรับโคจรตั้งอยู่โดยรอบ ราชกุมาร เราได้เห็นแล้ว เกิดความรู้สึกว่า ภูมิภาคนี้น่ารื่นรมจริง ชัดป่าเยือกเย็น แม่น้ำไหลใสเย็นจืดสนิท มีท่าน้ำราบเรียบเป็นอันดีน่าเพลินใจ ทั้งที่โคจรก็ตั้งอยู่โดยรอบ ที่นี้สมควรแล้วเพื่อจะตั้งความเพียรของกุลบุตร ผู้ต้องการด้วยความเพียร ราชกุมารเรานั่งพักอยู่ณตำบลนั้นเอง ด้วยคิดว่าที่นี้สมควรแล้วเพื่อการตั้งความเพียร อัตตกิลมถานุโยค สารีบุตร เราตถาคต รู้เฉพาะซึ่งพรหมจรรย์ อันประกอบด้วยองค์สี่ที่ได้ประพฤติแล้วตปัสสีวัตรเราก็ได้ประพฤติอย่างยิ่ง ลูขวัตรเราก็ได้ประพฤติอย่างยิ่ง เชคุชิวัตรเราก็ได้ประพฤติอย่างยิ่ง ปวิวิตวัตรเราก็ได้ประพฤติอย่างยิ่ง ในวัดสี่อย่างนั้น นี้เป็นตปัสสีวัตร วัดเพื่อมีตบะของเรา คือเราได้ประพฤติเปลือยกาย มีมารยาทอันปล่อยทิ้งเสียแล้ว เป็นผู้ประพฤติเช็ดอุจจาระของตนด้วยมือ ถือเป็นผู้ไม่รับอาหารที่เขาร้องเชิญว่า ท่านผู้เจริญจงมา ไม่รับอาหารที่เขาร้องนิมนต์ว่า ท่านผู้เจริญจงหยุดก่อน ไม่ยินดีในอาหารที่เขานำมาจำเพาะ ไม่ยินดีในอาหารที่เขาทำอุทิศเจาะจง ไม่ยินดีในอาหารที่เขาร้องนิมนต์ เราไม่รับอาหารจากปากหม้อ ไม่รับอาหารจากปากภาชนะ ไม่รับอาหารคล่อมธรณีประตู ไม่รับอาหารคล่อมท่อนไม้ ไม่รับอาหารคล่อมสาก ไม่รับอาหารของชนสองคนผู้บริโภคอยู่ ไม่รับอาหารของหญิงมีครรภ์ ไม่รับอาหารของหญิงที่กำลังให้บุตรดื่มนมอยู่ ไม่รับอาหารของหญิงผู้ไปในระหว่างแห่งบุรุษ ไม่รับอาหารในอาหารที่มนุษย์ชักชวนร่วมกันทำ ไม่รับอาหารในที่ที่มีสุนัขเข้าไปยืนเฝ้าอยู่ ไม่รับอาหารในที่ที่เห็นแมลงวันบินไปเป็นหมู่ๆ ไม่รับปลา ไม่รับเนื้อ ไม่รับสุรา ไม่รับเมรัย ไม่ดื่มน้ำอันดองด้วยแกลบ เรารับเรือนเดียวฉันคำเดียวบ้าง รับสองเรือนฉันสองคำบ้าง รับสามเรือนฉันสามคำบ้าง รับสี่ห้าหกเจ็ดเรือนฉันเจ็ดคำบ้าง เราเลี้ยงร่างกายด้วยอาหารในภาชนะน้อยๆ ภาชนะเดียวบ้าง เลี้ยงร่างกายด้วยอาหารในภาชนะน้อยๆ สองภาชนะบ้าง เลี้ยงร่างกายด้วยอาหารในภาชนะน้อยๆ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ภาชนะบ้าง เราฉันอาหารที่เก็บไว้วันเดียวบ้าง ฉันอาหารที่เก็บไว้สองวันบ้าง ฉันอาหารที่เก็บไว้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดวันบ้าง เราประกอบความเพียรในภัตและโภชนะมีปริยายอย่างนี้ จนถึงกึ่งเดือนด้วยอาการอย่างนี้ เรานั้นมีผักเป็นภักษาบ้าง มีสารแห่งหญ้ากับแก้เป็นภักษาบ้าง มีลูกเดือยเป็นภักษาบ้าง มีเปลือกไม้เป็นภักษาบ้าง มีสาหร่ายเป็นภักษาบ้าง มีรำข้าวเป็นภักษาบ้าง มีข้าวตังเป็นภักษาบ้าง มี มีข้าวตังเป็นภักษาบ้าง มีข้าวสารหักเป็นภักษาบ้าง มีหญ้าเป็นภักษาบ้าง มีโคมัยขี้วัวเป็นภักษาบ้าง มีผลไม้และรากไม้ในป่าเป็นอาหารบ้าง บริโภคผลไม้อันเป็นไปหล่นเองยังชีวิตให้เป็นไปบ้าง เรานั้นนุ่งห่มด้วยผ้าป่านบ้าง นุ่งห่มผ้าเจือกันบ้าง นุ่งห่มผ้าที่เขาทิ้งไว้กับซากศพบ้าง นุ่งห่มผ้าคลุกฝุ่นบ้าง นุ่งห่มเปลือกไม้บ้าง นุ่งห่มหนังอชินะบ้าง นุ่งห่มหนังอชินะทั้งเล็บบ้าง นุ่งห่มแผ่นหญ้าคากลองบ้าง นุ่งห่มแผ่นปอกลองบ้าง นุ่งห่มแผ่นกระดานกลองบ้าง นุ่งห่มผ้ากำพลผมคนบ้าง นุ่งห่มผ้ากำพลทำด้วยขนหางสัตว์บ้าง นุ่งห่มปีกนกเขาบ้าง ศัพท์นี้แปลก ที่ไม่มีคำว่ากำพล เราตัดผมและหนวด ประกอบตามซึ่งความเพียรในการตัดผมและหนวด เราเป็นผู้ยืนกระยง ห้ามเสียซึ่งการนั่ง ประกอบตามซึ่งความเพียรในการเดินกระยงบ้าง เราประกอบการยืนการเดินบนหนาม สำเร็จการนอนบนที่นอนทำด้วยหนาม เราประกอบตามซึ่งความเพียรในการลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สาม เราประกอบตามซึ่งความเพียร ในการทำกิเลสในกายให้เหือดแห้ง ด้วยวิธีต่างๆเช่นนี้ ด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร นี้แล เป็นวัตรในความเป็นผู้มีตบะของเรา สารีบุตร ในวัตรสี่อย่างนั้น นี้เป็นลูขวัตร วัตรในความเป็นผู้เศร้าหมองของเรา คือธุลีเกลอะกลังแล้วที่กายสิ้นปีเป็นอันมาก เกิดเป็นสะเก็ดขึ้น สารีบุตร เปรียบเหมือนตอตะโก นานปีมีสะเก็ดขึ้นแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้น ธุลีเกลอะกลังแล้วที่กายสิ้นปีเป็นอันมาก จนเกิดเป็นสะเก็ดขึ้น สารีบุตร ความคิดนึกว่าโอ๋หนอ เราพึงลูบธุลีนี้ออกเสียด้วยฝ่ามือเถิด ดังนี้ไม่มีแก่เรา แม้ความคิดนึกว่าก็หรือชนเหล่าอื่น พึงลูบธุลีนี้ออกเสียด้วยฝ่ามือเถิด ดังนี้ก็ไม่ได้มีแก่เรา สารีบุตร นี้แล เป็นวัตรในความเป็นผู้เศร้าหมองของเรา สารีบุตร ในวัตรสี่อย่างนั้น นี้เป็นเชคุชิวัตร วัตรในความเป็นผู้รังเกียจของเรา คือดูก่อนสารีบุตร เรานั้นมีสติ ก้าวขาไป มีสติ ก้าวขากลับ โดยอาการเท่าที่ความเอ็นดูอ่อนโยนของเราพึงบังเกิดขึ้น แม้ในหยาดแห่งน้ำว่าเรา อย่าทำสัตว์น้อยๆทั้งหลาย ที่มีคติไม่เสมอกันให้ลำบากเลย สารีบุตร นี้แล เป็นวัตร ในความเป็นผู้รังเกียจของเรา สารีบุตร ในวัตรสี่อย่างนั้น นี้เป็นปวิวิตวัตร วัตรในความเป็นผู้สงัดทั่วแล้วของเรา คือดูก่อนสารีบุตร เรานั้นเข้าสู่ราวป่าแห่งใดแห่งหนึ่ง แล้วแลอยู่ เมื่อเห็นคนเลี้ยงโค หรือคนเลี้ยงปศุสัตว์ หรือคนเกี่ยวหญ้า หรือคนหาไม้ หรือคนทำงานในป่ามา เราก็รีบลัดเลาะจากป่านี้ไปป่าโน้น จากรกชัฏนี้สู่รกชัฏโน้น จากลุ่มนี้สู่ลุ่มโน้น จากดอนนี้สู่ดอนโน้น เพราะเหตุคิดว่า ขอคนพวกนี้อย่าเห็นเราเลย และเราก็อย่าได้เห็นชนพวกนั้น สารีบุตร เปรียบเหมือนเนื้ออันอยู่ในป่า เห็นมนุษย์แล้วย่อมลัดเลาะจากป่านี้สู่ป่าโน้น จากรกชัฏนี้สู่รกชัฏโน้น จากลุ่มนี้สู่ลุ่มโน้น จากดอนนี้สู่ดอนโน้น ฉันใดก็ฉันนั้น ที่เราเมื่อเห็นคนเลี้ยงโค หรือคนเลี้ยงปศุสัตว์ หรือคนเกี่ยวหญ้า หรือคนหาไม้ หรือคนทำงานในป่ามา เราก็รีบลัดเลาะจากป่านี้สู่ป่าโน้น จากรกชัฏนี้สู่รกชัฏโน้น จากลุ่มนี้สู่ลุ่มโน้น จากดอนนี้สู่ดอนโน้น ด้วยหวังว่าขอคนพวกนี้อย่าเห็นเราเลย และเราก็อย่าได้เห็นคนพวกนั้น สารีบุตร นี้แล เป็นวัตรในความเป็นผู้สงัดทั่วแล้วของเรา โคเหล่าใดออกจากคอก หาคนเลี้ยงไม่ได้ เราก็คลานเข้าไปในที่นั้น ถือเอาโคใหม่ของลูกโคน้อยๆ ที่ยังดื่มนมแม่เป็นอาหาร สารีบุตร มูตรและกลีด ปัสสาวะหรืออุจจาระของตนเองยังไม่หมดเพียงใด เราก็ถือมูตรและกลีดปัสสาวะและอุจจาระนั้น เป็นอาหารตลอดกาลเพียงนั้น ดูก่อนสารีบุตร นี้แล เป็นวัตรในมหาวิกตะโภชนวัตรของเรา สารีบุตร เราแลเข้าไปสู่ชัฏแห่งป่า น่าพึงกลัวแห่งใดแห่งหนึ่ง เพราะชัฏแห่งป่านั้น กระทำซึ่งความกลัวเป็นเหตุ ผู้ที่มีสันดานยังไม่ปราศจากราคะ เข้าไปสู่ชัฏป่านั้นแล้ว โลมาชาติย่อมชูชันโดยมาก สารีบุตร เราแลในฤดูหนาว อันมีในระหว่างแปดวัน เป็นสมัยที่ตกแห่งหิมะอันเย็นเยือก กลางคืนเราอยู่ที่กลางแจ้ง กลางวันเราอยู่ในชัฏแห่งป่า ครั้นถึงเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน กลางวันเราอยู่ในที่แจ้ง กลางคืนเราอยู่ในป่า สารีบุตร คาถาน่าเศร้าอันเราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนมาแจ้งแก่เราว่า เรานั้นแห้งแล้วผู้เดียว ร้อนแล้วผู้เดียว เปียกแล้วผู้เดียว อยู่ในป่าน่าพึงกลัวแต่ผู้เดียว เป็นผู้มีกายอันเปลือยเปล่าไม่ผิงไฟ เป็นมุนีขวนขวายแสวงหาความบริสุทธิ์ สารีบุตร เรานั้นนอนในป่าช้า ทับกระดูกแห่งซากศพทั้งหลาย ฝูงเด็กเลี้ยงโคเข้ามาใกล้เรา โห่ร้องใส่หูเราบ้าง ถ่ายมูตรดบ้าง ซัดฝุ่นใส่บ้าง เอาไม้แหลมๆทิ่มช่องหูบ้าง สารีบุตร เราไม่รู้สึกซึ่งจิต อันเป็นบาปต่อเด็กเลี้ยงโคทั้งหลายเหล่านั้น แม้ด้วยการทำความคิดนึกให้เกิดขึ้น สารีบุตรนี้แล เป็นวัดในการอยู่อุเบกขาของเรา สารีบุตร สมณพราหมณ์บางพวก มักกล่าวมักเห็นอย่างนี้ว่า ความบริสุทธิ์มีได้เพราะอาหาร สมณพราหมณ์เหล่านั้นกล่าวกันว่า พวกเราจงเลี้ยงชีวิต ให้เป็นไปด้วยผลกระเบาทั้งหลายเถิด สมณะและพราหมณ์เหล่านั้น จึงเคี้ยวกินผลกระเบาบ้าง เคี้ยวกินกระเบาตำผงบ้าง ดื่มน้ำคั้นจากผลกระเบาบ้าง ย่อมบริโภคผลกระเบาอันทำให้แปลกๆมีอย่างต่างๆบ้าง สารีบุตร เราก็ได้ใช้กระเบาผลหนึ่งเป็นอาหาร สารีบุตร คำเล่าลืออาจมีแก่เธอว่า ผลกระเบาในครั้งนั้นใหญ่มาก ข้อนี้เธออย่าเห็นอย่างนั้น ผลกระเบาในครั้งนั้น ก็โตเท่านี้เป็นอย่างยิ่งเหมือนในครั้งนี้เหมือนกัน สารีบุตร เมื่อเราฉันกระเบาผลเดียวเป็นอาหาร ร่างกายได้ถึงความสู้ผอมอย่างยิ่ง เถาวัลย์อาสีติกบับ หรือเถาการบับ มีสันฐานเช่นไร อวัยวะน้อยใหญ่ของเราก็เป็นเหมือนเช่นนั้น เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย รอยเท้าอูฐมีสันฐานเช่นไร รอยตะโพกนั่งทับของเรา ก็มีสันฐานเช่นนั้น เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย เถาวัตนาวลี มีสันฐานเช่นไร กระดูกสันหลังของเรา ก็เป็นข้อข้อมีสันฐานเช่นนั้น เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย กลอนหรือจันทันแห่งศาลา ที่คล่ำคล้าเกะกะ มีสันฐานเช่นไร ซี่โครงของเราก็เกะกะ มีสันฐานเช่นนั้น เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย ดวงดาวที่ปรากฏในน้ำ ในบ่อน้ำอันลึก ปรากฏอยู่ลึกฉันใด ดวงดาวคือลูกตาของเรา ปรากฏอยู่ลึกในเบ้าตาฉะนั้น เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย น้ำเต้าที่ตัดมาแต่ยังอ่อน ครั้นถูกลมและแดดย่อมเหี่ยวยู่ยี่ มีสันฐานเช่นไร หนังศีรษะแห่งเราก็เหี่ยวยู่ยี่ มีสันฐานเช่นนั้น เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย สารีบุตร เราตั้งใจว่าลูบท้อง ก็ลูบถูกกระดูกสันหลังด้วย ตั้งใจว่าลูบกระดูกสันหลัง ก็ลูบถูกท้องด้วย สารีบุตร หนังท้องกับกระดูกสันหลังของเราชิดกันสนิท เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย สารีบุตร เราตั้งใจว่าจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ก็ล้มพับอยู่ตรงนั้น เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย สารีบุตร เราเมื่อจะบรรเทาซึ่งกายนั้น ให้มีความสุขบ้าง จึงลูบตัวด้วยฝ่ามือ เมื่อเราลูบตัวด้วยฝ่ามือ ขนที่มีรากเน่าแล้ว หลุดตกลงจากกาย เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย